านผมก็พร้อมแล้วนะไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าบ้านผมหรอกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะที่มาเฝ้าอะครับ2 คนน่ะ ไม่ได้2 คนนะ6 คนนะผมเข้าไปคุยกับ2 คันนะครับนะจะเข้าตอนกี่โมงครับพอดีผมจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียน นะถามเลยเขาก็อ๋อเปล่านะไม่ได้มาอะไรเราไปอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นตำรวจกองปราบเนี่ยแหละนะถ่าย
คือเห็นอยู่ว่าซุ่มเห็นอยู่ว่าซุ่มอยู่เลยเดินเข้าไปหาเลย
เห็นผมเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปคุย2 คันแต่มา3ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้ดูข่าวเลย นะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหม นะ ก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องหนึ่งเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไม่อยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้ นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน
และในไลน์กลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลชนนะครับ
ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับนะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกให้ คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ
ถามที่
ถึงรณรงค์แล้วกันที่บอกมีเขางอกบนหัวการที่มีเขางอกบนหัวนะครับจะต้องเมียมีชู้นะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาไม่ได้มีอะไรที่ผมจะต้องไปเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องนะครับนะถ้าเกิดเมียมีชู้ไปให้เงินชู้ถ้าอย่างนั้นนะค่อยบอกว่าตัวเองมีเขานะครับ
การปรากฏตัวของทนายตั้มวันนี้ที่กองปราบนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวันนะแล้วก็สื่อเนี่ยติดต่อไม่ได้เลยนะโทรไปก็ไม่รับตัดสายแล้วก็มีข่าวลือว่าตำรวจเนี่ยจะมีการออกหมายจับทนายตั้มนะครับในเรื่องของการฉ้อโกงเจ๊อ้อยอะนะ71 ล้านอะ ที่ตอนนี้ตำรวจสอบมาราธอนเจ๊อ้อยมากและเห็นว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายเสร็จสิ้น จากนั้นเนี่ยจะมีการ เข้าสู่กระบวนการการออกหมายเรียกหรือหมายจับทนายตั้มต่อไป นะครับ ซึ่งวันนี้ทนายตั้มมาครับฮือฮาเลยคือนักข่าวเนี่ยรอทำข่าวกันอยู่ที่นั่นเยอะวันนี้มีข่าวเยอะทนายตั้มก็มาครับเดือดเหมือนกันนะหลังจากเข้าพบตำรวจทนายตั้มออกมาให้สัมภาษณ์ทนายตั้มยังคงยืนยันหลักการคำเดิมว่า71 ล้านเนี่ย เจ๊อ้อยเนี่ยให้โดยเสน่หา นะเสน่หาแบบไม่มีข้อผูกมัดไม่มีข้อผูกพัน ไม่ใช่เรื่องชู้สาว ยังคงยืนยันนะส่วนไอ้39 ล้านเนี่ยเจ๊อ้อยเนี่ยให้ผมจัดการบอกต้องการที่จะโอนให้กับดาราชาวจีนคนหนึ่งนะแต่ไปตรวจพบแล้วมันเป็นสแกมเมอร์ ทนายตั้มว่าอย่างนั้นและไอ้เรื่องรถเนี่ยยืนยันว่าไอ้รถเบนซ์เนี่ย ที่ให้ช้าเพราะว่าหาทะเบียนอยู่ นะแล้วก็ไม่ได้เอาไปใช้เป็นหมื่นไมล์อะไรไม่ถึงเลยใช้ส่วนมากก็ขับในกรุงเทพแล้วเจ๊อ้อยก็อนุญาตให้ใช้ นะจะไปต่างจังหวัดก็ตอนที่เจ๊อ้อยกลับมาเนี่ยแหละหมื่นไมล์หมื่นโลเนี่ยไม่จริง และรวมไปถึงฝากถึงทนายรณรงค์ว่ะหนึ่งในทนายดรีมทีมบอกว่าคนที่มีเขาเนี่ย คือทนายรณรงค์บอกว่าเหมือนโดนสวมเขาเหมือนมีเขาบนหัว ทนายตั้มบอกคนที่มีเขาสวมเขาเนี่ยควรจะเป็นคนที่เมียเนี่ยไม่มีชู้ ไม่ใช่เรื่องแบบนี้ ก็ฝากไปแบบนั้นนะ ส่วนอีกเรื่องก็คืออะไรอ่ะฝากไปถึงเพจดาว8แฉกแล้วก็พุทธอภิวรรณช่อง8บอกให้หยุดคุกคามโอ้โหนี่ นะแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับช่อง8กับดาว8แฉกนะอ้วนดาว8แฉกอะไรไม่รู้ไปพูด งงเลยครับลองไปฟังนิดนึงนะทนายตั้มเปิดใจเต็มๆ
ไม่ให้หนี
ผมจะหนีไปไหนผมอยู่บ้านทุกวัน
มองมุมนั้นไหมได้มองมุมนั้นป่ะ
ผมอยู่บ้านทุกวันผมไม่หนีไปไหนผมจะหนีไปเพื่ออะไร
เพราะข่าวที่สื่อมวลชนรายงานไปตอนนี้บอก
ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงไงเอางี้
เป็นหมายเรียกหมายจับหมายเรียกหมายจับ
หมอ
อัจฉริยะบอกวันอังคารวันพุธ
ผม เคยโดนหมายจับแล้วผมเคยโดนหมายจับ2 ครั้งแล้ว
ครับ
นะครับแล้วที่มาบอกว่าเบียร์รับสารภาพเรื่องอะไรก่อนเขาก็มาให้การเพราะว่าตำรวจไปเอาตัวเข้ามานะและอนาคตนะครับผมบอกให้อยู่ๆไปเอาตัวเข้ามานะตำรวจ
มีประสบการณ์มาแล้ว
3-4 คนแล้วมาบอกมาเชิญนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาบอกเขาไม่ยินยอมมานะ พวกนี้ก็จะโดนด้วยนะครับคดีอ่ะผมบอกให้นะคุณทำหมายไปมันจะเสียเงินสักกี่บาทยังนะทำหมายไปนะให้เขามาให้ปากคำเขาก็มาให้ตามหมายอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าทั้งนูทั้งแซนอ่ะถ้ามีหมายไปเขาก็มานะครับ
เราได้ประสานตำรวจมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ เพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์เลย
ไม่ครับ ไม่ครับอ๋อเคยครับผมเคยประสานมาผมเคยทำหนังสือมาแล้วนะว่า ผมเนี่ย ขอให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยแยกสอบพยานฝ่ายผู้กล่าวหาเพราะผมกลัวว่ามันจะมีการซักซ้อมและการเตรียมกันนะครับแล้วก็ขอให้มีการอัดวิดีโอด้วยอันนี้ผมทำหนังสือขอมาตั้งแต่แรกๆแล้ว นะครับเพราะผมรู้ว่าผมกำลังจะโดนกับอะไรนะตอนนี้ผมโดนสหบาทานะครับแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ต่างๆมาแต่ว่าผมบอกเลยเดี๋ยวผมขอชี้แจงเรื่องพี่อ้อยเสร็จนะครับเรื่องอื่นผมชี้แจงให้ทุกประเด็นแต่วันนี้เอาขอเรื่องสำคัญก่อนนะ
นิดนึงค่ะว่าจุดแตกหักที่ทำให้เราแตกหักกับเจ๊อ้อยอะค่ะคือเรื่องอะไร
มันมีก็หลายอย่างนะครับนะ ก็เขาก็เกิดความไม่พอใจผมนะครับส่วนหนึ่งก็คือคนใกล้ตัวเขาแล้วกันนะทุกคนก็แย่งความรักกันหมดแหละ
ที่ไปเทเลขาเขาที่แม่เขาไป เดินทางไปด้วยใช่ไหม ที่ ต่อ เอาฝากถึงกลุ่มทนายดินทีมเพราะบางคนออกมาบอกมีเขางอกบนหัวแล้ว
ฝากถึงรณรงค์แล้วกันที่บอกมีเขางอกบนหัวการที่มีเขางอกบนหัวนะครับจะต้องเมียมีชู้นะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาไม่ได้มีอะไรที่ผมจะต้องไปเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องนะครับนะถ้าเกิดเมียมีชู้ไปให้เงินชู้ถ้าอย่างนั้นนะค่อยบอกว่าตัวเองมีเขานะครับ
พี่สนธิบอกว่าทนายเดชามีส่วนร่วมด้วย
ผมไม่ได้ฟังเลยตอนนี้เอาจริง
โอเค
ผมไม่ได้ฟังนะโอเคนะพี่ๆนะขอบคุณนะครับทุกคนครับ
ถามเรื่องรถอีกนิดนึงค่ะ ที่บอกว่าขอยืนยันว่ารถเนี่ยเป็นชื่อเจ้าของแท้จริง
ใช่ครับตั้งแต่วันที่ไปรับรถเลยรถเนี่ยก็จะเป็นชื่อของพี่อ้อยจตุพรเลยครับนะไม่รู้ว่าข่าวเนี่ยออกมาจากพี่อ้อยหรือออกมาจากนักข่าวเองแต่ของเนี้ยมันเช็คกันไม่ยากอยู่แล้วครับนะวันรับรถวันที่ได้ทะเบียนวันไหน นะครับต้องบอกงี้ว่าที่ได้ทะเบียนช้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราต้องจะเอาเลขสวยผมอะหาทะเบียนให้พี่อ้อยอะนะครับทะเบียนเลข5ตัวเดียวเนี่ยกับรถเขาเนี่ยน่าจาก1 ถึง 2 คันแล้วนะแต่ไอ้เรื่องรถเบนซ์เนี่ยนะมันก็ต้องรอทะเบียนครับผมไม่ใช่ว่าดึงเวลาผมจะดึงไปเพื่ออะไรนะแล้วในเมื่อเรายังไม่ได้ทะเบียนเล่ม ทะเบียนขาวเนี่ยเขาก็จะยังไม่ได้เล่มมันก็เป็นเรื่องปกติครับ
แล้วมองประเด็นที่ว่ามีการสัมภาษณ์ว่ามีรปภคนหนึ่งมาให้ข่าวว่าโอ๊ยเห็น รถคันนี้มาประตู
ไอ้ตรงเนี้ ยผมนึกย้อนกลับไปนะไอ้วันที่ไป พัทยาผมไปด้วยแล้วเวลาผมไปเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีคนขับรถมาก่อนนะครับแต่ว่าระหว่างที่อยู่ในนั้นน่ะผมจะเป็นคนขับรถให้เขานะแล้วเวลาไปโรงแรมหรืออะไรผมจะไป drop เขาตรงหน้าประตูแล้วเขาก็จะลงไปกับภรรยาผมนะครับแล้วก็ทางเลขาแล้วตัวผมก็จะไปขับรถไปเก็บนะครับแล้วมันจะมีช่องไหนที่บอกว่า อะไรมีจีนเทาใช้รถคันนี้เอาไป
กลางด้วยกลางด้วย
ใช่ผมว่า เอาความพูดมาจากไหนก่อนเพราะว่า ภรรยาผมไปด้วยตลอดอะอยู่ประกบกับพี่อ้อยตลอดนะครับหรือว่าเช็คกล้องวงจรปิดก็ได้ครับ ทะเบียนเดียวกันไหมนะไม่ยากเลย
แล้วกี่ไมล์อะคะถ้าใช้ไปแล้วกี่ไมล์
จริงๆเช็คที่ศูนย์ครับผมว่าไม่ถึงนะอย่างมากก็ 2-3 พันไมล์ ผมใช้รถคันนี้นะอย่างมากนะครับผมเนี่ยก็วนอยู่ในกรุงเทพ นอกจากว่าพี่อ้อยมาผมก็จะเอารถคันนี้ไปสนามบินไปรับเขาแล้วก็ไปโคราชแล้วพี่อ้อยก็กลับมาที่กรุงเทพมีอยู่แค่นี้ครับจะมาใช้ 2-3 เดือนเป็นหมื่นไมล์มันเป็นไม่ได้อยู่แล้ว
ก็คือยืนยันว่ารถคันนี้ เราเอาไปใช้ในกรณีกับพี่อ้อยเท่านั้นแค่ไม่ได้ใช้ส่วนตัวอะไรมาก
ผมมีขับของผมบ้างเพราะพี่อ้อยเขาอนุญาตให้ผมใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เอาไปหาประโยชน์อะไรแน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผม
และตัวเลขราคารถเบนซ์คันนี้มันต่างกันเพราะอะไร9 ล้านกับ 13 14 ล้าน
โอ้โหไอ้9 ล้านเนี่ยเขาไปฟังมาจากใครไม่ใช่ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนเงินเหรอ
เอาผมถึงบอกให้พี่ไปเช็คราคารถ
เออ
G 400 AMG Premium
อ่า
นะครับไม่มีต่ำกว่า11ล้านนะฉะนั้นไอ้ที่บอก9ล้านไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมขออนุญาตตอบไปเยอะแล้วนะโอเคครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็น
อ่ะโอเคได้งั้น นะครับเสียภาษี
ทำ
5% คือตอนนี้มันเป็นคดีความอยู่พี่เป็นคดีความอยู่นะเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องคืนหรือไม่ต้องคืนฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องมีการเรียกเก็บแต่ผมมีการแจ้งไปหมดแล้วครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะครับ
ปี ฮะ
อย่างที่ทนายบอกว่า3คนที่จะไม่แตะแต่สุดท้ายคือได้แตะกับคนแรกแล้วเนี่ยทนายคิดว่าไงคะ
ผม2แล้วครับนะเคยแตะพี่ชูวิทย์แล้วนะครับแล้วก็มาแตะพี่สนธิแล้ว
กรณีเนี้ยเป็นที่สนธิ
ใช่ก็มันก็เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะผมก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะผมก็เข้าใจว่าคนไม่เชื่อนะแต่ว่า ให้เชื่อในหลักฐานแล้วกันนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละให้คนเชื่อเอาพูดตรงๆนะเพราะมันเป็นเงินก้อนค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกครับเขามีเงินเป็นหมื่นล้านครับนะกับไอ้เงินหลัก10ล้านที่จะ เอาง่ายๆนะเขาพา ลงเด็กครูทั้งโรงเรียนอะไปเที่ยวก็หมดหลายล้านนะครับต้องไม่มีต่ำกว่า 4-5 ล้านอะนะครับแล้วไม่ใช่รอบเดียวปีหนึ่งก็ต้องหลายครั้ง นะครับคือเหมือนก็เอาแค่เอาดอกเบี้ยมาให้ ดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเท่านั้นเอง
ก็คือยืนยันว่าเขามีเงินเป็นหมื่นล้านไม่ใช่แค่ 5,700 ล้านที่ถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับเขาได้ double ด้วยครับ
อ๋อเป็น double ด้วย
double ครับได้ double เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเงินที่เขาเอามาเนี่ยเป็นเหมือนเงิน entertain ความสุขที่เขาอยากให้ใครก็คือทำให้หรือเปล่าคะ
มันคือเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะให้ใครหรืออะไรยังไงอะครับนะแต่คือที่ผม
วันนี้ทนายตั้มจะรอเจอหน้ากับเจ๊อ้อยเลยไหมคะ
ยังอะครับ
ยังไม่พร้อมเจอ
ยังไม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรตอนนี้เพราะผมก็รู้ว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเปล่าประโยชน์ที่จะไปคุยในช่วงนี้วันนี้ผมมาก็แค่อยากจะมาหาเนี่ยแหละหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเรื่องนี้นะว่าผมพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลหลักฐานผมก็พร้อมแล้วนะไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าบ้านผมหรอกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะที่มาเฝ้าอะครับ2 คนน่ะ ไม่ได้2 คนนะ6 คนนะผมเข้าไปคุยกับ2 คันนะครับนะจะเข้าตอนกี่โมงครับพอดีผมจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนนะถามเลยเขาก็บอกอ๋อเปล่า นะไม่ได้มาอะไรเราไปอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นตำรวจกองปราบเนี่ยแหละนะถ่าย
คือเห็นอยู่ว่าซุ่มเห็นอยู่ว่าซุ่มอยู่เลยเดินเข้าไปหาเลย
เห็นผมเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปคุย2 คันแต่มา3 คัน
เหมือนกับว่าไม่ต้องมาแอบหรอกมาคุยกันเลย
ไม่ต้องแอบครับไม่ต้องแอบคือผมก็บอกเขาเลยว่าผมอยู่บ้านนะ
เหมือนในหนังเลย
ผมไม่ได้หนีไปไหนถ้าพี่อยากจะมาเข้ามาค้นไม่ต้องไปรอหมายศาลพี่มาได้เลย ผมพร้อมเนี่ยผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่ว่า รีบๆหน่อยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปส่งลูกไปโรงเรียน
มีธุระส่วนตัวเหมือนกัน
ตั้มคะที่ผ่านมาเห็นว่ามีทนายคนอื่นๆเนี่ยออกมาพูดถึงทนายตั้มกันหมดเลยได้ติดตามหรือว่าได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหม นะ ก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องหนึ่งเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไม่อยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้ นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน
แล้วในไลน์กลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลชนนะ
ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับ
อ๋อ
นะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกให้ คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ
ถามที่นิดนึงภาพที่เราไปเที่ยวที่ปารีสฝรั่งเศสตรงนั้นที่ไปกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตแบบตรงนั้นตกลงนี่พี่อ้อยเป็นคนจ่าย support
ใช่ครับถ้าเกิดใครไปย้อนบทสัมภาษณ์ตอนผมโดนทัวร์ชูวิทย์นะครับตอนนั้นนะพี่อ้อยเขาก็เป็นคนออกมาบอกเองว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำสีเทานะไอการบิน business class หรือไปอยู่ที่นู่นฟรีๆเนี่ยเขาเป็นคนออกให้หมดนะแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะไปพูดอะไรเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่พอใจผมอาจจะไปพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้นะแต่ว่าวันนั้นเขาพูดแบบนี้นะก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วกันว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับ
ที่เราคุยกับพี่อ้อยครั้งล่าสุดตอนไหนครับ นานหรือยัง
นานแล้วครับนานแล้วนานจำไม่ได้แล้ว
พี่ตั้มครับ สรุปแล้วเงิน 71 ล้านสรุปแล้วมันในการทำธุรกิจร่วมกันหรือว่ามันเป็นให้โดยเสน่ห์
ตามที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปวันแรกวันยังไงก็คืออย่างนั้นครับ
ยังไงครับ ที่ว่าเสน่หานี่หมายถึง คือตอนนี้ยังไง
คืออย่างนี้อย่าไปพูดผมอาจจะใช้คำกฎหมายนะครับว่าเป็นเสน่หาแต่มันไม่ใช่เสน่หาแบบคนรักกันนะเสน่หาในที่นี้มันเป็นคำกฎหมายแต่ก็คือการให้โดยที่ไม่มีข้อผูกพันนั่นแหละนะครับ
เอ๊ะทนายตั้มครับเห็นเมื่อกี้ทนายตั้มบอกว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
เดี๋ยวขอคนอื่นเลยครับอ้วนดาวแปดแฉกผมไม่ให้สัมภาษณ์นะ เอาคนอื่นเลย โอเค
ฝากอะไรถึงพี่สนธิบ้าง
ก็คือจะบอกว่าเป็นการเอ็นดูกันใช่ไหมคะ
ไม่ฝากครับไม่ฝาก
เอา
ถึงพี่สนธิ
พี่สนธิก็จัดมาให้อย่างนี้ยังไม่
ก็จัดมาเลยครับนะก็จัดอยู่แล้ว
ฟ้องกลับไหมฟ้องกลับไหม
คืออย่างนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปดีกว่านะ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันมาแล้วไม่ใช่มาแถลงข่าวอย่างเดียวนะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมพูดค่อนข้างจะระวังเพราะผมไม่อยากจะให้พี่อ้อยเสียหายนะครับ
เจตนาที่มาพบตำรวจวันนี้เพื่อ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตำรวจเริ่มไปที่บ้านผมแล้วผมจะบอกว่าโทรมาบอกได้เลย
เขาไปประกบทำ
นะ เสียภาษี 5% คือตอนนี้มันเป็นคดีความอยู่พี่เป็นคดีความอยู่นะเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องคืนหรือไม่ต้องคืนฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องมีการเรียกเก็บแต่ผมมีการแจ้งไปหมดแล้วครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะครับ
ปี ฮะ
อย่างที่ทนายบอกว่า3คนที่จะไม่แตะแต่สุดท้ายคือได้แตะกับคนแรกแล้วเนี่ยทนายคิดว่าไงคะ อ่า
ผมสองแล้วครับนะเคยแตะพี่ชูวิทย์แล้วนะครับแล้วก็มาแตะพี่สนธิแล้ว
ค่ะ อ่า กรณีเนี้ยเป็นที่สนธิ
ใช่ก็มันก็เป็นไปตามนั้นแหละครับเพราะผมก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะผมก็เข้าใจว่าคนไม่เชื่อนะแต่ว่า ให้เชื่อในหลักฐานแล้วกันนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละให้คนเชื่อเอาพูดตรงๆนะเพราะมันเป็นเงินก้อนค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกครับเขามีเงินเป็นหมื่นล้านครับนะกับไอ้เงินหลัก10 ล้านที่จะ เอาง่ายๆนะเขาพา ลงเด็กครูทั้งโรงเรียนอะไปเที่ยวก็หมดหลายล้านนะครับต้องไม่มีต่ำกว่า 4-5 ล้านอะนะครับแล้วไม่ใช่รอบเดียวปีหนึ่งก็ต้องหลายครั้ง นะครับคือเหมือนก็เอาแค่เอาดอกเบี้ยมาให้ ดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเท่านั้นเอง
ก็คือยืนยันว่าเขามีเงินเป็นหมื่นล้านไม่ใช่แค่ 5,700 ล้านที่ถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับเขาได้ double ด้วยครับ
อ๋อเป็น double ด้วย
double ครับได้ double เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเงินที่เขาเอามาเนี่ยเป็นเหมือนเงิน entertain ความสุขที่เขาอยากให้ใครก็คือทำให้หรือเปล่าคะ
มันคือเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะให้ใครหรืออะไรยังไงอะครับนะแต่คือที่ผม
วันนี้ทนายตั้ม วันนี้ทนายตั้มจะรอเจอหน้ากับเจ๊อ้อยเลยไหมคะ
ยังอะครับ
ยังไม่พร้อมเจอ
ยังไม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรตอนนี้เพราะผมก็รู้ว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเปล่าประโยชน์ที่จะไปคุยในช่วงนี้วันนี้ผมมาก็แค่อยากจะมาหาเนี่ยแหละหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเรื่องนี้นะว่าผมพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลหลักฐานผมก็พร้อมแล้วนะไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าบ้านผมหรอกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะที่มาเฝ้าอะครับ2 คนน่ะ ไม่ใช่2 คนนะ6 คนนะผมเข้าไปคุยกับ2 คันนะครับนะจะเข้าตอนกี่โมงครับพอดีผมจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียน นะถามเลยเขาก็บอกอ๋อเปล่านะไม่ได้มาอะไรเราไปอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นตำรวจกองปราบเนี่ยแหละนะถ่าย
คือเห็นอยู่ว่าซุ่มเห็นอยู่ว่าซุ่มอยู่เลยเดินเข้าไปหาเลย
เห็นผมเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปคุย2คันแต่มา3คัน
หมายความว่าไม่ต้องมาแอบหรอกมาคุยกันเลย
ไม่ต้องแอบครับไม่ต้องแอบคือผมก็บอกเขาเลยว่าผมอยู่บ้านนะ
เหมือนในหนังเลย
ผมไม่ได้หนีไปไหนถ้าพี่อยากจะมาเข้ามาค้นไม่ต้องไปรอหมายศาลพี่มาได้เลย ผมพร้อมเนี่ยผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่ว่า รีบๆหน่อยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปส่งลูกไปโรงเรียน
มีธุระส่วนตัวเหมือนกัน
ตั้มคะที่ผ่านมาเห็นว่ามีทนายคนอื่นๆเนี่ยออกมาพูดถึงทนายตั้มกันหมดเลยได้ติดตามหรือว่าได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหม นะ ก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องหนึ่งเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไม่อยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้ นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน
แล้วในไลน์กลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลชนนะ
ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับ
อ๋อ
นะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกให้ คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ
ถามนิดนึงภาพที่เราไปเที่ยวที่ปารีสฝรั่งเศสตรงนั้นที่ไปกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตแบบตรงนั้นตกลงนี่พี่อ้อยเป็นคนจ่าย support
ใช่ครับถ้าเกิดใครไปย้อนบทสัมภาษณ์ตอนผมโดนทัวร์ชูวิทย์นะครับตอนนั้นนะพี่อ้อยเขาก็เป็นคนออกมาบอกเองว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำสีเทานะไอการบิน business class หรือไปอยู่ที่นู่นฟรีๆเนี่ยเขาเป็นคนออกให้หมดนะแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะไปพูดอะไรเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่พอใจผมอาจจะไปพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้นะแต่ว่าวันนั้นเขาพูดแบบนี้นะก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วกันว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับ
ที่เราคุยกับพี่อ้อยครั้งล่าสุดตอนไหนครับ นานหรือยัง
นานแล้วครับนานแล้วนานจำไม่ได้แล้ว
พี่ตั้มครับ สรุปแล้วเงิน71ล้านสรุปแล้วมันในการทำธุรกิจร่วมกันหรือว่ามันเป็นให้โดยเสน่ห์
ตามที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปวันแรกวันยังไงก็คืออย่างนั้นครับ
ตั้มครับที่ว่าเสน่หานี่หมายถึงคือตอนนี้ยังไง
คืออย่างนี้อย่าไปพูดผมอาจจะใช้คำกฎหมายนะครับว่าเป็นเสน่หาแต่มันไม่ใช่เสน่หาแบบคนรักกันนะเสน่หาในที่นี้มันเป็นคำกฎหมายแต่ก็คือการให้โดยที่ไม่มีข้อผูกพันนั่นแหละนะครับ
เอ๊ะทนายตั้มครับเห็นเมื่อกี้ทนายตั้มบอกว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
เดี๋ยวขอคนอื่นเลยครับอ้วนดาวแปดแฉกผมไม่ให้สัมภาษณ์นะ เอาคนอื่นเลย โอเค
ฝากอะไรถึงพี่สนธิบ้าง
ไม่ฝากครับไม่ฝาก
เอา
ถึงพี่สนธิ
พี่สนธิก็จัดมาให้อย่างนี้ยังไม่
ก็จัดมาเลยครับนะก็จัดอยู่แล้ว
ฟ้องกลับไหมฟ้องกลับไหม
คืออย่างนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปดีกว่านะ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันมาแล้วไม่ใช่มาแถลงข่าวอย่างเดียวนะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมพูดค่อนข้างจะระวังเพราะผมไม่อยากจะให้พี่อ้อยเสียหายนะครับ
เจตนาที่มาพบตำรวจวันนี้เพื่อ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตำรวจเริ่มไปที่บ้านผมแล้วผมจะบอกว่าโทรมาบอกได้เลย
เขาไปประกบป่ะไม่
นะ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ